สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Appleslider วันนี้นะคะเราจะมาจับรางวัลให้กับผู้โชคดีนะคะ ที่ทายคำถามเรื่อง Ethereum จะขุดได้หรือไม่ได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาจับรางวัลให้เพื่อนๆนะคะ และวันนี้นะคะเราก็ได้ มีหลวงพ่อนะคะ มาช่วยเป็นสักขีพยานในการจับฉลาก ในการจับรางวัลให้กับผู้โชคดีในวันนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ จะเป็น รายชื่อนะคะ ผู้ที่ตอบคำถามไว้ในคลิปที่เราทายที่เราถามเพื่อนๆไว้ว่า Ethereum จะขุดได้หรือว่าไม่ได้นะคะ ภายในสิ้นปีนี้ เดี๋ยวเราจะมาให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามีใครบ้างนะคะที่ทายมานะคะ นี่นะคะ เพื่อนคนแรกนะคะที่ทายมานะคะ ทายว่าขุดได้นะคะ คนนี้ ก็ไม่ไม่ได้ถูกออกมาเป็นรายชื่อที่เอาไว้จับรางวัลนะคะ คนที่สองขุดได้ คนที่สามนะคะ ขุดไม่ได้นะคะ คนนี้ทายว่าขุดไม่ได้ก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ตอบคำถามในช่วงเวลาที่เราให้เล่นเกมนะคะ ก็คือตอบช่วงเกินเวลานะคะ เราก็เลยไม่ไม่มีหัวใจให้นะคะ คนนี้ก็คือไม่นับนะคะ เราจะไม่เอามาเป็นรายชื่อจับรางวัลนะคะ คนนี้ทายว่า ขุดได้นะคะ คนนี้ก็ไม่ได้ คนนี้ขุดได้ คนนี้ก็บอกว่าขุดได้นะคะ คนนี้ตอบอะไร ขึ้นครับ อันนี้ขอสละสิทธิ์นะคะ ไม่รู้นะคะ ก็คือไม่เอามา ไม่เอามาจับรางวัลนะคะ คนนี้ทายว่าขุดได้นะคะ เพื่อนคนต่อไปนะคะ ขุดไม่ได้นะคะ คนนี้นะคะ เพื่อนคนนี้นะคะ ก็จะเป็น คนที่ ผ่านเกณฑ์นะคะ เราจะเอามาเป็นรายชื่อในการจับรางวัลนะคะ มีรูปหัวใจนะคะ เราก็เลยเอามานับมาเป็นผู้ที่ร่วมอยู่ในรายชื่อที่อาจจะเอาไว้จับรางวัลนะคะ คนต่อมานะคะ คนนี้ก็ทายว่าขุดไม่ได้แล้วก็มีหัวใจนะคะ คนนี้ก็ จะเอามาเป็นผู้ร่วมจับรางวัลนะคะ ส่วนเพื่อนคนต่อไปนะคะ คนนี้นะคะขุดทายว่าขุดไม่ได้นะคะ แต่ว่าไม่มีรูปหัวใจนะคะ ก็คือ ตอบคำถามมาเลยเวลานะคะ คนนี้จะไม่นับนะคะ คนต่อไปตอบว่าขุดได้นะคะ คนนี้ก็ไม่ได้นะคะ คนถัดมานะคะ ทายว่าขุดได้ อันนี้ ไม่ได้ละไม่ได้ลุ้นรางวัลนะคะ คนนี้ทายว่าขุดได้ก็ไม่ได้ลุ้นนะคะ คนต่อมาทายว่าขุดได้ คนนี้ไม่ได้ลุ้นรางวัลเหมือนกันค่ะ คนต่อมาคนนี้ก็ทายว่าขุดได้นะคะ ไม่ได้ลุ้นค่ะ คนต่อมาคนนี้นะคะ ทายว่า ขุดไม่ได้มั้งครับ เอ๊ะ นี่แสดงว่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ เขาไม่แน่ใจก็แสดงว่าไม่ได้ทายนะคะ อันนี้เราจะไม่นับนะคะ คนนี้ ถือว่า ไม่ได้ทายนะคะ อันนี้จะไม่เอามาจับรางวัลนะคะ คนนี้ค่ะ ส่วนคนนี้ ทายว่าขุดได้อีกนาน คนนี้ก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ลุ้นรางวัลนะคะ คนต่อมา คนนี้ทายว่าขุดได้อีกนานเหมือนกันค่ะ คนนี้ จะไม่เอามาจับนะคะ คนนี้ทายว่าขุดได้ คนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เอามาจับรางวัลนะคะ คนนี้ทายว่าขุดได้ คนถัดมาทายว่าขุดได้ คนนี้เป็นฝรั่งไม่เกี่ยวนะคะ คนนี้นะคะ เพื่อนคนนี้ทายว่าขุดไม่ได้นะคะ คนนี้จะได้สิทธิ์ในการลุ้นจับฉลากนะคะ ส่วนคนถัดมานะคะ เป็นฝรั่งทายว่าอะไรไม่รู้นะคะ อันนี้ เราไม่นับนะคะ ส่งของไม่ได้ค่ะ ยากเกินไป ส่วนเพื่อนคนถัดมานะคะ ทายว่าขุดได้นะคะ คนนี้ก็ไม่ได้มีสิทธิ์จะมาลุ้นรางวัลนะคะ คนนี้นะคะ ทายว่าขุดไม่ได้นะคะ แล้วก็มีรูปหัวใจนะคะ คนนี้ได้สิทธิ์มาลุ้นรางวัลนะคะ คนถัดมานะคะ ทายว่าขุดได้นะคะ อันนี้ไม่ไม่นับนะคะ คนถัดมานะคะ ทายว่าขุดไม่ได้นะคะ แล้วก็มีรูปหัวใจนี่นะคะ คนนี้ก็จะได้ ลุ้น จับรางวัลนะคะ คนถัดมานะคะ ทายว่าขุดได้นะคะ คนนี้ก็อดเหมือนกันค่ะ คนถัดมาทายว่าขุดได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ลุ้นค่ะ ส่วนคนถัดมานะคะ ทายว่าขุดไม่ได้ค่ะ คนนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลเหมือนกันนะคะ เพื่อนคนนี้ คนถัดมาทายว่าขุดไม่ได้เหมือนกันค่ะ คนนี้มีรูปหัวใจเหมือนกัน ก็ได้ลุ้นรางวัลค่ะ คนนี้ก็ทายขุดไม่ได้นะคะ แล้วก็มีรูปหัวใจนะคะ คนนี้ ก็ได้ลุ้นรางวัลเหมือนกันค่ะ ส่วนคนถัดไปทายว่าขุดได้นะคะ ก็อดค่ะ ส่วนคนนี้นะคะ ทายว่า ขุดไม่ได้มีรูปหัวใจ คนนี้ได้ลุ้นรางวัลนะคะ ส่วนคนถัดมาทายว่าขุดได้นะคะ คนนี้อดค่ะ คนถัดมานะคะ ทายว่าขุดได้นะคะ คนนี้ อดค่ะ คนถัดมานะคะ ทายว่าขุดได้นะคะ คนนี้อดค่ะ ไม่ได้ลุ้นนะคะ คนถัดมาก็ทายว่าขุดได้เหมือนกันอีกค่ะ คนนี้ก็อดค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ เพื่อนคนนี้ทายว่าขุดได้อีกแล้วนะคะ อดนะคะ คนถัดมาก็ทายว่าขุดได้ค่ะ ไม่ได้ลุ้นนะคะ ขุดได้อีกแล้วค่ะ คนถัดมา คนต่อมาก็ทายว่าขุดได้อีก คนต่อมาก็ทายว่าขุดได้อีก ส่วนใหญ่นะคะ คนจะทายว่าขุดได้กันทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ดูหน้านี้นะคะ ทายว่าขุดได้ครับ คนถัดมาก็ยังทายว่าขุดได้ครับ ขุดได้อีกแล้วครับ แล้วก็ทายว่าขุดได้ครับ ขุดได้อีกครับ หน้านี้นะคะ ไม่มีเพื่อนคนไหนได้สิทธิ์ไปลุ้นรางวัลคอมพิวเตอร์เลยนะคะ หน้าถัดไปนะคะ ทายว่าขุดได้ค่ะ เพื่อนถัดมาขุดได้เหมือนกันค่ะ ขุดได้ค่ะ ขุดได้ค่ะ ขุดได้ หน้านี้ก็ไม่มีใครได้ลุ้นรางวัลเลยนะคะ ทายว่าขุดได้กันหมดเลย ส่วนหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะทายว่าขุดได้ ขุดได้ แล้วก็ขุดได้ แล้วก็ขุดได้ เพื่อนๆหน้านี้ก็ไม่มีใครได้ลุ้นรางวัลเลยเหมือนกันนะคะ ผู้โชคดีที่จะได้ลุ้นรางวัลนะคะ มีทั้งหมด เก้า ท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดรายชื่อทั้ง เก้า ท่านนี้นะคะ ใส่ลงไปในกล่องเอาไว้จับฉลากนะคะ นี่นะคะ คนแรกนะคะ นี่นี่นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ นี่นะคะ คนที่สอง อันนี้เป็นคนที่สามนะคะ คนที่สามคนที่สี่นะคะ คนที่ห้านะคะ คนที่หกนะคะ คนที่เจ็ดนะคะ คนที่แปดนะคะหก เจ็ด แปดค่ะ ผู้โชคดีที่จะได้ลุ้นคนสุดท้ายนะคะ นี่นะคะคือรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมดนะคะ มีเก้าท่านนะคะ นี่นะคะเราตัดรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมดออกมาแล้วนะคะ ขั้นตอนสำคัญนะคะที่จะมาลุ้นระทึกก็คือ เดี๋ยวเราจะม้วนรายชื่อทุกๆคนนะคะ ค่อยๆม้วนนะคะ จะต้องเสียเวลานานหน่อยนะคะ เราจะค่อยๆม้วนเพื่อนๆก็รอดูไปนะคะ เพราะว่าเราจะถ่ายทีเดียวนะคะ โดยไม่ตัดต่อนะคะ เราจะม้วนรายชื่อเพื่อนแต่ละคนนะคะ ใส่ลงไปทีละอันทีละอันนะคะ เพื่อนๆก็ ลุ้นกันหน่อยนะคะ เสียเวลานิดนึงแต่ก็เพื่อความโปร่งใสนะคะ เนี่ยเรามีหลวงพ่ออยู่ข้างๆนะคะ เพื่อนๆก็ สามารถจะขอพรไปได้ ม้วนอันที่สองนะคะ อันที่สองนะคะ อันที่สามนะคะ คนที่สามแล้วนะคะ คนที่สี่ค่ะ คนที่สี่นะคะ ต่อมาคนที่ห้านะคะ รอนานหน่อยนะคะ แต่ก็ลุ้นดีค่ะ คนที่ห้า ม้วนคนที่หกแล้วนะคะ คนที่หกค่ะ นี่คนที่เจ็ดนะคะ คนที่เจ็ด คนที่แปดแล้วนะคะ คนที่แปดใส่ลงไปแล้วค่ะ คนสุดท้ายค่ะ คนที่เก้านะคะ คนที่เก้าค่ะ เพื่อนเพื่อนทั้งเก้าคนนะคะ ที่ได้ลุ้นรางวัลนะคะ รายชื่อทุกคนอยู่ในกระบอกนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเขย่า ให้มันคละคละกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ทำเหมือนออกลอตเตอรี่ นิดนึง พลิกไปพลิกมา หมุนไปหมุนมานี่นะคะ พลิก หมุนทางนี้ หมุนทางซ้ายทางขวา หมุนจนเหนื่อยเหมือนกันนะคะ น่าจะทั่วแล้วมั้งคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีนะคะ เขย่าแบบคิดว่าเป็น ซี เอ็ม ซี อะค่ะ เขย่าแล้วเทออกมานะคะ ใครที่ออกมานะคะ คนนั้นนะคะ คือเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลคอมพิวเตอร์นะคะ จากช่อง Appleslider ไปหนึ่งเซตนะคะ เขย่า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  เขย่าแล้วเทนะคะ เอาไงดีเนี่ย ให้มัน ได้ออกมาแล้วนะคะ ผู้โชคดีนะคะ เป็นคุณคนนี้นะคะ เป็นเพื่อนคนนี้นะคะ ที่จะได้ รับ รางวัล คอมพิวเตอร์นะคะหนึ่งเซตจากช่อง Appleslider นะคะ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปหาเพื่อนคนนี้นะคะ เพื่อที่จะมอบรางวัลนะคะ ที่เขาที่เพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นเกมกันในคลิปที่ทายว่า Ethereum จะขุดได้หรือไม่ได้นะคะ แล้วเพื่อนคนนี้ทายว่าขุดไม่ได้นะคะ เป็นผู้โชคดีจริงๆเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลใหญ่จากช่อง Appleslider นะคะ โอ้โห ขนลุกเลยค่ะ โชคดีจริงๆ รู้สึกวับวาบเลยค่ะ รอรอรับการติดต่อไปจากช่อง Appleslider นะคะ เราติดต่อกลับไป หาผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลคอมพิวเตอร์กับเราแล้วนะคะ ก็คือคุณกลยุทธ์นะคะ แล้วเราก็ได้สอบถามไปว่าจะให้เราประกอบคอมพิวเตอร์เป็นเซตสำเร็จรูป แล้วก็เอาไปส่งมอบหรือว่าจะเอาไปเป็น ชุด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 แล้วก็ไปประกอบเองนะคะ ทางคุณกลยุทธ์บอกว่าจะให้เราประกอบ คอมเป็นเซตพร้อมส่งให้เขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบคอมพิวเตอร์นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ เริ่มจากเมนบอร์ดเลยนะคะ นี่นะคะ เริ่มจากเมนบอร์ดค่ะ ต่อมาก็เป็น ซี พี ยู นะคะ นี่นะคะ เป็นพัดลมที่เขาแถมมากับ ซี พี ยู นะคะ แต่เราจะไม่ใช้พัดลมอันนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นพัดลมตัวนี้นะคะ เพราะว่าพัดลมตัวนี้นะคะมีไฟนะคะ แต่แต่พัดลมที่เขาแถมมันจะไม่มีไฟนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นตัวที่มีไฟแทนนะคะ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยค่ะ นอกจากว่าเพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้นะคะเป็น พัดลมของ ซี พี ยู นะคะ ที่แถมมากับ ตัว ซี พี ยู นะคะ เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น ซี พี ยู ตัวนี้นะคะ เพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้นะคะ จะมีไฟสวยงามกว่านะคะ แล้วก็มี ตัวนี้จะมีไฟสวยงามกว่านะคะ แล้วก็จะมีการระบายความร้อนแบบฮีทไปนะคะ ก็จะสวยงามกว่าตัวนี้ แล้วก็ระบายความร้อน ตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีกว่าตัวที่แถมมานะคะ ต่อมาเราจะมาใส่แรมกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะเราจะมา ต่อฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี ห้าร้อยกิกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาอันนี้ออกนะคะ แล้วก็จะมาเสียบ เอส เอส ดี เข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะซิลิโคนซิงค์ระบายความร้อนออกนะคะ แล้วก็มาใส่ค่ะ เอาเมนบอร์ดใส่ลงไปในเคสเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาเราจะใส่ power นะคะ นี่นะคะเป็น power ของ เอ็ม เอส ไอ นะคะ ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะ เราจะใส่การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ หกหกศูนย์ศูนย์ นะคะ เราประกอบเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลง Windows กันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ เราประกอบคอมพิวคอมพิวเตอร์นะคะ ให้เพื่อนผู้โชคดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะสนับสนุนช่องสนับสนุนช่องเรานะคะ เราก็มี หน้ากากนะคะ แปะหน้ากากตกแต่งนะคะ เอาไว้แปะตรงพัดลมระบายความร้อนนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ มีสองสีนะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็มีสีดำนะคะ การติดนะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถติดไว้ที่ด้านนอกนะคะ แล้วก็ด้านใน ติดได้ทั้งสองด้านนะคะ แล้วถ้าเกิดคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องเรานะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ เพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อได้ที่ร้านใน Shopee นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆที่สนใจอยากสนับสนุนนะคะ ไปสั่งซื้อได้ใน Shopee นะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคอมพิวเตอร์เซตนี้นะคะ ที่ประกอบเสร็จไปมอบให้ผู้โชคดีนะคะ ก็คือคุณกลยุทธ์นะคะ ไปมอบให้ถึงบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรา ตามไปดูกันเลยค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีครับแอดสวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะมาถึงบ้านผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลกับทางช่องแล้วนะคะ
ไม่ใช่ ครับผม ครับผม
เดี๋ยวอยู่ท้ายรถนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ
เรา เราเรา ครับ
บอกให้ แล้วก็มีกล่องของข้างในก็เอามาให้หมดเลยค่ะ
ครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวต้องช่วยกันยกลงไป
ครับผม
ตอนนี้นะคะเราได้ส่งมอบของรางวัลให้คุณกลยุทธ์เรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหดีใจมากเลยครับ <laughs> เพราะว่าตอนที่อ่าทางแอดได้มีกิจกรรมให้ให้ร่วมทายผลนะครับว่าเออเหรียญอีเธอเรียมเราจะสามารถขุดต่อได้ไหมอะไรเงี้ยครับก็ลุ้นอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า <laughs> ก็เห็นมีคนส่งมาก็เยอะเหมือนกันครับว่าเออผลทายว่าขุดไม่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ครับผม
แต่คุณกลยุทธ์เป็นคนที่ทายว่าขุดไม่ได้นะคะแล้วตอนนี้เหรียญขุดไม่ได้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ อ่าตอนนี้ก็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 คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขุดต่อแล้วครับ <laughs> ตอนนี้โอ้ขุดไม่ได้แล้วก็อ่าตอนนี้ก็ราคาเหรียญมันก็ร่วงเยอะพอสมควรครับก็เลยอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งรอให้ให้ราคากลับมาแล้วค่อย
ใช่ ใช่ ค่อยหามา
อ่า ค่อยหาเหรียญขุดนะครับก็ติดตามช่องของแอด Apple ไว้นะครับ <laughs> เพราะว่ามีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้ให้เราได้ร่วมสนุกกันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็
ใช่
ให้ความรู้ด้วยฮะ
ค่ะได้ความรู้อยู่เนาะคะ
ในเรื่องของการ ได้ความรู้ครับเพราะว่าผมมาติดตามช่อง Apple มาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ที่ใช้โน้ตบุ๊กขุดการ์ดจอเพราะคือคล้ายๆรุ่นนี้แต่ของผมมันจะเป็นสามศูนย์หกศูนย์
อืม อ๋อใช้ให้
ครับเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีใครมารีวิวเรื่องการใช้โน้ตบุ๊กมาขุดใช่
โน้ตบุ๊ก ค่ะ
ก็เป็นช่องของแอด
ค่ะ
แรกๆเลย
ค่ะ
ผมก็เลยอ๋อก็ลองติดตามดูเพราะว่าเพราะมันจะมีเรื่องของการตั้งค่าอะไรอะฮะ
ใช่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 
ใช่ไหมฮะเรื่อง overclock อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ครับผม
เป็นช่องเดียวเลยมั้งที่ขุดด้วยโน้ตบุ๊กนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับเริ่มแรกก็เพราะตอนตอนนั้นก็ยังไม่มีใครที่ลองเอามาขุดดูเพราะกลัวมันจะร้อนมันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็ทนนะครับนี่ใช้มาปี
ใช่ ใช่
จะสองปีแล้ว
ใช่
ครับผม
ทนตั้งแต่ขุดมาเหมือนกันก็ไม่ได้มีเครื่องไหนเสียเลยทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่
ครับ ใช่ใช่ ครับ ครับทนมากเลยครับ
นะคะ ใช่ค่ะแล้วก็เรามาส่งของให้กับผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วนะคะเอาไว้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมาชิกคนไหนนะคะอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับเราก็ติดตามช่อง appleslider ไว้นะคะ
ครับ
เอาไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะเราจะมีกิจกรรมดีๆมาร่วมกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแอดครับครับ